สวัสดีครับ ต้นธนษิตนะครับ วันนี้ขอมาอวยพรปีใหม่แฟนๆ ชาว TrueID ทุกคนเลยนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อะไรที่ไม่ดีอะไรร้ายๆ เราทิ้งมันไปนะครับ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ปีหน้านะครับ ขอให้สมหวังทุกเรื่องเลยนะครับ การงาน การเงินความรักนะครับ Happy New Year ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมฟลุ๊กธนิตบรรณงษาจากช่องฟลุ๊กแฟมิลี่นะครับเผลอแป๊บเดียวนี้จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่หนึ่งปีกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จดังที่ใจหวังนะครับ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีค่ะ พีชชี่เองค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ปีหน้านี้ปีฉลูนะคะ ขอให้ทุกคนทำทุกอย่างผ่านฉลุยไปเลย แล้วก็เราจะได้มาฉลองไปด้วยกันนะคะ เผื่อว่าแมนยูของพีชชี่จะคว้าแชมป์บ้างอะไรบ้างเนาะ มีความสุขมากๆ เดินทางไปเที่ยวไหนก็ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ สองห้าหกสี่ นี้ครับ แตงโมครับ ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ อยากรวยขอให้รวยนะครับ อยากสำเร็จขอให้สำเร็จนะครับ ใครอยากมีความรักขอให้มีความรักแบบล้นๆเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยเจอใครก็รักไปหมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับในปีใหม่นี้เนี่ยเดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ